สวัสดีค่ะหมามิปิเองค่ะ วันนี้หมามิปิจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปเดินเล่นตลาดนัดมหาลัยมศวค่ะ ตลาดนัดที่อยู่ใจกลางสุขุมวิทมาง่ายมากเลยค่ะ ตลาดนัดนี้นะคะตั้งอยู่ในมหาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะคะ สุขุมวิท ยี่สิบเอ็ด อโศกมนตรีของเรานี่เองค่ะ ใกล้บ้านแม่ปิมากเลยค่ะ วันนี้แม่ปิจะพาเพื่อนๆไปดูในมหาลัยกันนะคะ
อืมตลาด ถึงแล้วนะคะ นี่คือตลาดมศว ของขายเยอะมากนะคะ เดี๋ยวพาไปดูร้านต้นไม้ค่ะ
แล้วก็ชมก่อนได้เลยนะคะถามได้ค่ะ
เฮ้ย
แต่ตั้งหน้าหิ้งพระสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ ปุ๋ยเดือนละครั้งลูก เป็นปุ๋ยเม็ดนะ อ่า อ่า
อาทิตย์หน้าเอามาเพิ่มอีกไหม
ก็ต้องเป็นวันอังคารลูกเพราะย่อมซื้อของสัปดาห์ละครั้ง เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้วันพฤหัสไม่มีของ
ไม่มีของเลย
ใช่ ต้องวันอังคารคือของจะเยอะลูก
อืม น่ารักจัง คมสายรุ้ง
เป็นบอนไซลูกบอนไซคือไม้ย่อส่วนค่ะให้เขาเลี้ยง
เดินข้าหลวง
ก็จะไม่ชอบ ตรงนี้แดดนะลูกนะไม่มีแดดตอนเนี้ย
โอ
ได้ใช่เราอยากเสียลงหนักเกินไปแล้วก็ตัวนี้ชอบน้ำอยู่แล้ว
้
คือชอบรดน้ำเช้าวันละครั้งแล้วก็แดดก็ภาค
สามต้นสองร้อย น้องตูด
ได้ได้ แต่ไม่ได้เหมือนกันถ้าเกิด ดูลงไป
นี่อันนี้เขาจัดช่อแล้วนะคะ
ข้าวมะแขวนจ้า
ปะการัง
ใช่ค่ะเป็นไม้แขวน
ต้นโพก็มี มะม่วง
ค่ะสวัสดีค่ะ
หกสิบเนาะ โอเค
บาทค่ะ
เหลืองเหลือง
อร่อยมากค่ะ
โอเค ขอบคุณค่ะ เจอกันอาทิตย์หน้าค่ะคุณพี่ค่ะ มีอะไร สวยน่ากินเหรอ ผลไม้ ผลไม้ เยอะมาก โอ้ผักซื้อผักนะ ขนมจีน
สี่ สิบหกสิบหกเหรียญหกสอง
ขอขนมจีนหน่อย ขนมจีน ตำส้มตำเหรอ
ได้ ของนั่นแหละสองร้อยเอาเราชนะ
อ๋อสแกนได้แล้วเหรอ ว้ายเลิศ <laughs> อ่าโอเค เอาเท่านี้แหละ น่าไปค่ะ
ค่ะแม่ปิซื้อของเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวกลับบ้านกันค่ะ เดี๋ยวแม่ปิพาไปดูของที่แม่ปิซื้อค่ะ
หลังจากพาไปดูตลาดนัดมหาลัยศรีนครินทรวิโรฒมานะคะ ซึ่งตลาดนัดก็จะมีอาทิตย์ละสองวันนะคะ วันอังคารกับวันพฤหัสค่ะ สภาพก็อย่างที่เห็นเลยค่ะ คือร้อนมาก โอ้ย เย็นมากนะคะ น่าเดินมากค่ะ ก็ไปหาคุณป้าต้นไม้มาค่ะ วันนี้ก็ได้ต้นไม้มาอีกแล้วค่ะ เป็นต้นมะกรูดค่ะ เดี๋ยวแม่ปีจะเอากลับไปปลูกที่บ้านหัวหินนะคะ แล้วก็มีชวนชมด้วยค่ะ สีนี้บ้านแม่ปียังไม่มีนะคะ แม่ปีก็เลยจะเอาไป ปลูกนะคะ เป็นดอกแบบนี้ค่ะ โขดเขาสวยมากค่ะ แม่ปีก็เลยอดใจไม่ไหวก็จัดมาอีกแล้วนะคะ แล้วก็เป็นแบบของทานนะคะ เล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วก็ตัวบ็อกซ์อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเอาไปเล่นกับเดวิดนะคะ ที่นู่นนะคะ เล่นอันนี้นะคะ อันนี้ถูกมากเลยหนึ่งร้อยบาทเนาะ ก็ถ้าใครว่างถ้าใครแวะผ่านมาในย่านอโศกนะคะ ตลาดนัดมศวก็มาได้เนาะอาทิตย์ละสองวันค่ะ ซึ่งของใช้ของกินอะราคากันเองมากคือสะอาดคือจะเห็นได้ว่าแบบตลาดสะอาด แล้วก็เขาแพคเกจจิ้งดี แล้วก็ราคานี้จับต้องได้นะคะ เดี๋ยวแม่ปีจะขอตัวไปเตรียมอาหารก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะแม่ปีฝาก subscribe นะคะ ติดตามแม่ปีด้วยแม่ปีก็มือใหม่หัดทำนะคะ มีอะไรก็คอมเมนต์หรือว่าให้คำแนะนำแม่ปีได้นะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ